เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน คุณกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันได้นำหนังสือเรื่องเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นค่ะ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ATOMIC HABITS นะคะของคุณเจมส์เคลียร์เนี่ยเอามาฝากคุณผู้ฟังทุกคนนะคะซึ่ง คุณเจมส์เคลียร์เนี่ยค่ะเขาเป็น นักเขียนแล้วก็นักพูดผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างนิสัยนะคะการตัดสินใจและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะผลงานของเขาเนี่ยจะปรากฏใน The New York Times นะคะหนังสือนิตยสาร Time แล้วก็ Entrepreneur นะคะแล้วก็ CBS This Morning นะคะนอกจากนี้ค่ะเว็บไซต์ของเขาเนี่ยยังได้รับความสนใจอย่างล้นหลามด้วยจำนวนผู้เข้าชมหลายล้านคนต่อเดือนค่ะรวมถึงจำนวนผู้สมัครรับจดหมายข่าวอีกหลายแสนคนของเขานะคะ เขาเป็นนักพูดให้แก่บริษัทระดับ Fortune นะคะ500นะคะซึ่งมีการนำงานของเขาเนี่ยไปใช้ในลีกกีฬาอเมริกันฟุตบอลระดับอาชีพในอเมริกานะคะหรือ NFL นะคะหรือ NBA นะคะที่เป็นลีกบาสเกตบอลอาชีพในอเมริกาเหนือนะคะแล้วก็ Major League Baseball นะคะ MLB ด้วยนะคะเคลียร์นี่ค่ะมีประสบการณ์การสอนมาอย่างโชกโชนค่ะเขาสอนผู้นำหัวหน้าบริษัทโค้ชแล้วก็อาจารย์มากกว่า 10,000 คนค่ะผ่านการสอนแบบออนไลน์ในนามของสถาบัน The Habit Academy ค่ะซึ่งสถาบันแห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกอบรมชั้นนำระดับโลกค่ะสำหรับบุคคลหรือองค์กรใดก็ตามที่สนใจที่จะเสริมสร้างนิสัยให้ดีขึ้นทั้งทางด้านชีวิตส่วนตัวแล้วก็ธุรกิจค่ะนะคะเคลียร์เนี่ยนอกจากนี้เขายังเป็นนักยกน้ำหนักค่ะแล้วก็ช่างภาพที่มีความมุ่งมั่นนะคะปัจจุบันนี้เขาอาศัยอยู่กับภรรยาในเมืองโคลัมบัสรัฐโอไฮโอค่ะ หนังสือเล่มนี้ของเคลียร์นะคะพอสรุปได้ใจความว่าแนวคิดที่เราต้องเป็นแนวคิดพื้นฐานว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเนี่ย จึงทำให้เกิดความแตกต่างอันน่าทึ่งค่ะซึ่งนิสัยเล็กๆนี่ค่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสะสมพัฒนาตนเองแล้วก็การสร้างนิสัยที่ดีขึ้น 1% ในทุกๆวันเนี่ยค่ะจะสะสมเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคตระยะยาวค่ะแล้วก็นิสัยเนี่ยเปรียบเสมือนดาบสองคมที่ให้ทั้งประโยชน์หรือโทษก็ได้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะความเข้าใจในรายละเอียดเรื่องนี้จึงสำคัญมากค่ะ แล้วก็ คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องก้าวขึ้นไปถึงระดับเป้าหมายค่ะ แต่ควรก้าวลงมาในระดับกระบวนการเสียก่อนค่ะ ซึ่งในตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือนิสัยของคุณเนี่ยกำลังนำคุณไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ แล้วก็คุณควรสนใจในวิธีการในปัจจุบันที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จข้างหน้ามากกว่าผลลัพธ์ที่เป็นอยู่เวลานี้ค่ะ ถ้าตอนนี้คุณเป็นเศรษฐีแต่ยังใช้เงินมากกว่าที่หาได้ในแต่ละเดือนก็หมายความว่าคุณกำลังเดินผิดทางค่ะ หากพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณย่อมจะพบจุดจบที่ไม่ดีค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณถังแตกแต่พยายามเก็บหอมรอมริบทุกเดือนนั่นหมายความว่าคุณกำลังอยู่บนหนทางสู่อิสรภาพทางการเงิน แม้ว่าจะเดินไปได้ช้ากว่า ที่เราต้องการก็ตามค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การเดินตามเส้นทางของการค่อยๆรับอะไรเข้ามาในชีวิต หรือค่อยๆปล่อยอะไรบางอย่างออกไปชีวิตเนี่ย แล้วดูว่าสิ่งที่คุณเลือกทำในแต่ละวันเนี่ย เมื่อประกอบรวมกันแล้วเป็นอย่างไรในอีก 10 ปีหรือ 20 ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งนิสัยเล็กๆก็คือพฤติกรรมเล็กๆที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในระบบที่ใหญ่กว่าค่ะ เช่นเดียวกันกับอะตอมที่รวมตัวกันเป็นส่วนประกอบของโมเลกุล นิสัยเล็กๆก็เป็นส่วนประกอบของผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์เกินคาดเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่า จงลืมเรื่องการกำหนดเป้าหมายค่ะ แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับกระบวนการแทนค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ นิสัยก็คือพฤติกรรมที่เราแสดงออกซ้ำๆนานมากพอที่จะกลายเป็นการกระทำโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของการมีนิสัยใดๆนั้นก็เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตด้วยการใช้พลังแล้วก็ความพยายามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ นิสัยใดๆก็ตามนะคะ แบ่งเป็น4ขั้นตอนนะคะ ก็คือ ปัจจัยกระตุ้น ความปรารถนาการตอบสนอง แล้วก็รางวัลค่ะ กฎ 4 ข้อแห่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นกฎง่ายๆที่เราใช้ได้ในการสร้างนิสัยที่ดีก็คือข้อที่1ค่ะ การทำให้ชัดเจนค่ะ แล้วข้อที่2ก็คือทำให้น่าดึงดูดใจค่ะ ข้อที่3ทำให้เป็นเรื่องง่าย ข้อที่4ทำให้น่าพึงพอใจค่ะ ซึ่งการต่อยอดนิสัยก็ใช้หลักเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของปัจจัยกระตุ้นความปรารถนาการตอบสนองแล้วก็รางวัลเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการทำให้ชัดเจนนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะ ต้องมีปัจจัยกระตุ้นเป็นพื้นฐานที่สุดก็คือในเรื่องของเวลาแล้วก็สถานที่ค่ะ การสร้างความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จคือกลยุทธ์ที่จะใช้จับคู่นิสัยใหม่เข้ากับเวลาแล้วก็สถานที่ที่ระบุอย่างแน่นอนชัดเจนค่ะ สูตรของความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จก็คือฉันจะทำอะไรนะคะจุดๆๆในเวลาเท่าไหร่ ณสถานที่แห่งใดนะคะแล้วก็การต่อยอดนิสัยค่ะเป็นเทคนิคที่คุณใช้ในการจับเอานิสัยใหม่ไปต่อยอดนิสัยหรือพฤติกรรมในปัจจุบันของคุณค่ะสูตรในการต่อยอดนิสัยก็คือหลังจากที่ฉันทำตรงนี้แล้วฉันจะทำอะไรต่อไปค่ะดังนั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะในข้อแรกในเรื่องของการทำให้ชัดเจนเนี่ยต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของเวลาแล้วก็สถานที่ด้วยค่ะ แล้วก็ทันทีที่นิสัยใดๆเนี่ยถูกหล่อหลอมขึ้นก็มีแนวโน้มว่านิสัยนั้นจะไม่หายไปค่ะ คนที่มีทักษะในการควบคุมตัวเองได้ระดับสูงเนี่ยจะใช้เวลาน้อยลงกับสิ่งล่อใจค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจได้ง่ายกว่าดังนั้น จงฝึกข่มใจตัวเองเอาไว้ค่ะ หนึ่งในวิธีปฏิบัติที่ได้ผลดีที่สุดในการกำจัดนิสัยแย่ๆก็คือการลดปัจจัยที่อาจนำไปสู่ต้นเหตุของการแสดงนิสัยแย่ๆนั้นอย่างเช่นเรานะคะ มีนิสัยกินจุบกินจิบนะคะแล้วก็เราก็มีนิสัยติดของหวานกินขนมเป็นประจำเนี่ยค่ะทางที่ดีนะคะในตู้เย็นของเราก็ไม่ควรซื้ออะไรเข้ามาขนมเลยนะคะนอกจากน้ำทำให้มัน ดูยากด้วยนะคะแล้วก็เราพยายาม กำจัดนะคะในส่วนที่มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดนิสัยนั้นด้วยค่ะ การควบคุมตัวเองนะคะก็คือกลวิธีระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาบอกไว้นะคะพอเราทำให้ชัดเจนแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราก็ต้องทำให้น่าดึงดูดใจด้วยค่ะนะคะ ก็คือว่า สิ่งที่เราจะทำนะคะถ้ามันน่าดึงดูดใจมากเท่าไหร่เราก็มีแนวโน้มที่จะเกิดนิสัยนั้นๆมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะแล้วก็นิสัยนี่ค่ะคือวงจรสะท้อนจากแรงขับของโดปามีนค่ะเมื่อโดปามีนเพิ่มขึ้นเราก็จะมีแรงจูงใจให้ทำอะไรบางอย่างค่ะอย่างเช่นโดปามีนเนี่ยเป็นสารแห่งความสุขนะคะ คือการคาดหวังการคาดหวังที่จะมีความสุขในอนาคตการคาดหวังที่จะได้รับรางวัลนะคะ หากได้รับการกระตุ้นนะคะเราก็จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะไม่ใช่ความสำเร็จที่ปลายทางนะคะยิ่งเราคาดหวังในรางวัลมากเนี่ยโดปามีนมันก็จะยิ่งหลั่งมากดังนั้นนะคะเทคนิคในการทำให้น่าดึงดูดก็คือการรวมสิ่งล่อใจทำให้เราสร้างนิสัยน่าดึงดูดขึ้นมามากขึ้นค่ะ กลยุทธ์ก็คือจับคู่พฤติกรรมที่คุณอยากทำกับ พฤติกรรมที่คุณต้องทำนะคะอย่างเช่น ถ้าฉัน ถูบ้านเรียบร้อยฉันจะ กินช็อกโกแลตได้1แท่งอะไรประมาณนี้ค่ะมันเหมือนเป็นสิ่งล่อใจของเราค่ะแล้วก็จริงๆค่ะ เรามีแนวโน้มที่จะสร้างพฤติกรรมเพื่อให้ได้รับคำชื่นชมแล้วก็การยอมรับจาก วัฒนธรรมที่เราอยู่ค่ะเพราะว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้ากันได้กับกลุ่มแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มค่ะ แล้วก็เรามีแนวโน้มที่จะเลียนแบบพฤติกรรมจากคน 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวเราค่ะ ได้แก่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงค่ะ กลุ่มคนส่วนใหญ่เช่นชุมชนสังคมค่ะ แล้วก็กลุ่มคนที่มีอำนาจค่ะ ผู้ที่มีสถานภาพสูงแล้วก็มีอภิสิทธิ์ค่ะ วิธีหนึ่งในการสร้างนิสัยที่ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิผลที่สุดก็คือ การพาตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมที่หนึ่งค่ะ ก็คือมีพฤติกรรมที่คุณพึงประสงค์เป็นพฤติกรรมที่เป็นบรรทัดฐานของสังคมนั้นๆค่ะ แล้วก็2คุณมีบุคลิกลักษณะที่เหมือนกับคนในกลุ่มนั้นๆอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะ ถูกสร้างนิสัยขึ้นมาได้ไม่ยากค่ะนะโดยการเอาตัวเข้าไปในกลุ่มคนที่คล้ายๆเรานะคะ พฤติกรรมที่เป็นบรรทัดฐานของสังคมค่ะมักมีอำนาจเหนือพฤติกรรมที่พึงปรารถนาส่วนบุคคลค่ะ แล้วส่วนใหญ่เรามักจะยอมผิดพลาดไปตามกลุ่มค่ะ แทนที่จะยืนหยัดบนความถูกต้องของตัวเองนะคะ ถ้าพฤติกรรมใดๆทำให้เราได้รับการยอมรับนับถือและยกย่องชมเชย เราจะเห็นว่าพฤติกรรมนั้นน่าดึงดูดใจให้กระทำค่ะ เขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคุณสามารถทำให้นิสัยดีที่สร้างได้ยากนั้นน่าดึงดูดใจมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเข้ากับประสบการณ์ในด้านบวกค่ะ แล้วก็เราก็มีวิธีค้นหานิสัยเสียของเราได้ด้วยนะคะ ก็คือ นะคะ นิสัยต่างๆเนี่ยค่ะมันล้วนแล้วแต่ เป็นทางออกของความต้องการในยุคอดีตค่ะ ดังนั้นนะคะ สาเหตุของพฤติกรรมมาจากการคาดการณ์ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งการคาดการณ์นั้นทำให้เราเกิดความรู้สึกความอยากแล้วก็แรงกระตุ้นนะคะ จงเห็นความสำคัญกับประโยชน์ของการละเว้นนิสัยที่ไม่ดีเพื่อทำให้นิสัย ไม่ดีเหล่านั้นน่ะไม่น่าดึงดูดใจให้กระทำค่ะ นิสัยใดๆที่จะน่าดึงดูดใจให้กระทำก็ต่อเมื่อเราเชื่อมโยงมันเข้ากับความรู้สึกในทางบวกค่ะ แล้วก็จะไม่น่าดึงดูดใจให้กระทำถ้าคุณเชื่อมโยงมันเข้ากับความรู้สึกในทางลบค่ะ ดังนั้นนะคะ จงสร้างวิถีแห่งแรงจูงใจโดยทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลิน มีความสุขทุกครั้งก่อนที่จะลงมือฝึกฝนนิสัยที่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยค่ะ ทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อนนะคะ แล้วก็การทำซ้ำนะคะ คือรูปแบบพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยค่ะ จิตใต้สำนึกมันจะทำงานนะคะ คุณผู้ฟังนะคะ แล้วนะคะ พฤติกรรมของมนุษย์นะคะ เป็นไปตามกฎแห่งความพยายามน้อยที่สุดค่ะ โดยธรรมชาติแล้วคนเรานี่ค่ะ มีแนวโน้มจะเลือกทำในสิ่งที่ยุ่งยากน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นถ้าเราสร้างสิ่งแวดล้อมที่ช่วยให้พฤติกรรมอันพึงประสงค์เกิดได้ง่ายที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะ สามารถลดอุปสรรคขัดขวางการมีพฤติกรรมที่ดีนะคะ เมื่ออุปสรรคน้อยลงเนี่ยพฤติกรรมที่ดีนั้นก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มอุปสรรคขัดขวางกับพฤติกรรมที่ไม่ดีค่ะ เมื่อมีอุปสรรคมากพฤติกรรมที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ แล้วเราก็ควรเตรียมสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้พฤติกรรมเนี่ยเกิดได้ง่าย อย่างเช่นดิฉันนะคะ ก็อยากจะเป็นนักวิ่งค่ะ คือหมายความว่า เวลาเราต้องการเป็นนักวิ่งอะค่ะ เราต้องเตรียมตัวค่ะ ให้รู้สึกว่ามันง่าย เตรียมเสื้อผ้าไว้ เตรียมรองเท้าไว้ ตั้งแต่ก่อนนอนเลยค่ะ แล้วก็อาจจะทำความรู้สึกที่มันน่าดึงดูด ก็คืออาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเนี่ยค่ะ เราก็จะอยากวิ่งในวันนั้นนะคะ เป็นต้นนะคะ คุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็ เรานะคะ นอกจากเราจะทำให้มันง่าย ทำให้มันน่าดึงดูด ทำให้ชัดเจน ทำให้มันน่าดึงดูดแล้ว นอกจากนี้นะคะ เราควรที่ทำให้มันดูง่ายด้วยค่ะนะคะ คุณผู้ฟัง เมื่อเราสร้างทำให้นิสัยมันดูง่ายแล้วเนี่ย เราก็จะทำมันอย่างง่ายดายค่ะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือนะคะ การทำให้มันน่าพึงพอใจนะคะ น่าพึงพอใจเนี่ยก็คือการ สิ่งใดก็ตามที่เราได้รับรางวัลในทันทีเนี่ย เราจะถูกทำซ้ำค่ะ สิ่งใดที่ถูกลงโทษในทันทีเนี่ย จะถูกหลีกเลี่ยงค่ะ ดังนั้นนะคะ การทำให้นิสัยเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เราต้องรู้สึกได้ถึงความสำเร็จในทันทีจากการทำนิสัยนั้นๆนะคะ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ ดังนั้นกฎ3ข้อแรกนะคะ ว่าทำให้ชัดเจน ทำให้น่าดึงดูด แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องง่าย เป็นวิธีการเพิ่มโอกาสจากการทำพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในปัจจุบันขณะ ส่วนข้อที่4นะคะ ก็คือเรื่องการทำให้น่าพึงพอใจเนี่ยค่ะ เป็นการ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เป็นวิธีการช่วยเพิ่มโอกาสให้พฤติกรรมอันพึงประสงค์นั้นเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งต่อไปในอนาคตนะคะ ดังนั้นนะคะ กฎข้อแรกในการฝึกฝนบ่มนิสัยก็คืออย่าหยุดหรือเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็นค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้นิสัยดีๆเนี่ยอยู่กับเราได้ในทุกๆวันนะคะ ก็คือนะคะ เราต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ วิธีการติดตามผลของนิสัย แล้วก็วัดผลเชิงประจักษ์นะคะ มันจะทำให้การฝึกฝนนิสัยของเราเนี่ยเป็นที่น่าชื่นชมยินดีค่ะ เพราะเราได้เห็นหลักฐานชัดเจนที่แสดงถึงพัฒนาการของตัวเราเองค่ะ แล้วก็อย่าแหกกฎหยุดกลางคันนะคะ พยายามสร้างนิสัยที่เราต้องการให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ เพียงเพราะคุณเนี่ยวัดผลอะไร บางอย่างได้ไม่ได้หมายความว่าผลที่วัดนั้นสำคัญที่สุดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างนิสัยในช่วงแรกๆมันต้องอาศัยวินัยค่ะ แล้วเราก็ ต้องพยายามนะคะ ให้เกิดแรงจูงใจค่ะ เช่นถ้าเรารับรู้ว่ามีคนอื่นคอยสังเกตดูเราอยู่นะคะเราจะเกิดแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่มีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นนะคะ อันหนึ่งที่เขาบอกว่ามีเทคนิคที่ให้ผลแบบก้าวกระโดดนะคะเปลี่ยนจากคน นิสัยดีเป็นคนนิสัยไม่ดีเนี่ยนะคะ เปลี่ยนจากคน โทษนะคะเปลี่ยนจากการเป็นคนนิสัยดีไปเป็นคนที่นิสัยดีเลิศนะคะดิฉันอ่านผิดค่ะ ก็คือว่านะคะคือว่า อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกสนุกค่ะ เราจะอยากทำมันนะคะแล้วก็อะไรที่ทำให้เราได้รับผลตอบแทนดีกว่าคนทั่วๆไปเราก็จะรู้สึกดีค่ะแล้วก็อะไรที่เป็นธรรมชาติของเราเนี่ยค่ะเราจะทำได้อย่างต่อเนื่องยาวนานดังนั้นนะคะเคล็ดลับก็คือการเลือกสนามแข่งขันที่มัน เหมาะกับตัวเองค่ะคุณผู้ฟังดังนั้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสสูงสุดสู่ความสำเร็จค่ะแล้วก็เลือกการฝึกฝนนิสัยหรือพฤติกรรมที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยจะช่วยพัฒนานิสัยนั้นให้ก้าวหน้าได้ง่ายค่ะแล้วก็ถ้าเลือกฝึกฝนนิสัยที่ ไม่เหมาะกับตัวเองชีวิตก็จะเจอแต่อุปสรรคค่ะอันนี้พันธุกรรมเนี่ยค่ะไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้โดยง่ายนั่นหมายความว่าพันธุกรรมเนี่ยอาจจะทำให้เราได้เปรียบอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยค่ะแต่อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนอย่างร้ายแรงในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมค่ะ นิสัยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายหากสอดคล้องกับทักษะความสามารถที่คุณมีโดยธรรมชาติค่ะจงเลือกสร้างนิสัยที่เหมาะกับตัวคุณค่ะแล้วก็จงเล่นในเกมชีวิตของคุณด้วยการเสริมจุดแข็งค่ะแต่ถ้าไม่พบเกมที่เหมาะกับตัวเองก็จงสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็พฤติกรรมไม่ได้ช่วยให้คนเราเนี่ยทำงาน ให้คนเราเลิกทำงานหนักค่ะแต่จะช่วยทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าเราควรมุ่งมั่นทุ่มเททำงานอะไรที่เหมาะสมกับลักษณะตัวตนของเรานะคะอันนี้คือในเรื่องของนิสัยค่ะแล้วก็การมีแรงจูงใจนะคะ ในชีวิตการทำงานนะคะเขาจะ บอกถึงแรงจูงใจนะคะในการทำงานของเราค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมีกฎอันนึงของโกลดิล็อกนะคะกล่าวว่าคนเราจะเกิดแรงกระตุ้นสูงสุดก็ต่อเมื่อได้ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพสูงสุดเท่าที่จะทำได้ค่ะแล้วอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความสำเร็จไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะแต่เป็นความเบื่อหน่ายค่ะจริงด้วยนะคะ เมื่อนิสัยใดๆเกิดขึ้นเป็นประจำแล้วค่ะนิสัยนั้นจะน่าสนใจน้อยลงค่ะน่าพึงพอใจน้อยลงแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อค่ะ แล้วก็ไม่ว่าใครก็ทุ่มเททำงานหนักได้เมื่อตนเองรู้สึกว่ามีแรงจูงใจค่ะ แล้วแต่ความสามารถที่ยังคงทำงานเนี่ยค่ะซึ่งไม่น่าตื่นเต้นต่อไปได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องต่างหากค่ะที่มันจะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มืออาชีพเนี่ยเคร่งครัดต่อการตรงต่อเวลาค่ะส่วนมือสมัครเล่นน่ะปล่อยชีวิตให้ผ่านไปตามยถากรรมค่ะแล้วก็การฝึกฝนนิสัยใดนิสัยหนึ่งนะคะขึ้นอยู่กับการทำซ้ำค่ะ แล้วก็ความ อัตโนมัติเนี่ยมันต้องก้าวข้ามผ่านเส้นของนิสัยนะคะการทำซ้ำนั้นต้องก้าวข้ามผ่านเส้นของนิสัยแล้วก็การฝึกให้เกิดความเชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่งนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็การทำซ้ำให้ข้ามเส้นของนิสัยแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะนะคะคุณผู้ฟังนะเพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วข้อดีของนิสัยก็คือเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างเป็นอัตโนมัติโดยไม่ต้องคิดค่ะแต่ข้อเสียก็คือเราจะมองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็การทำนิสัยได้อย่างอัตโนมัตินะคะบวกการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเท่ากับ ความเชี่ยวชาญค่ะการวิเคราะห์ทบทวนแล้วก็ สะท้อนผลกลับก็คือกระบวนการที่ทำให้เรามีสติอยู่กับประสิทธิภาพของการกระทำนั้นๆเสมอค่ะยิ่งเรายึดติดกับตัวตนเฉพาะ ด้านมากเท่าไหร่เราจะยิ่งก้าวหน้ายากขึ้นเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วเขาก็สรุปนะคะผู้เขียนก็ได้สรุปเคล็ดลับผลลัพธ์ตลอดกาลในเรื่องของนิสัยก็คือนะคะ พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องง่ายถ้าเราเห็นชัดเจนน่าดึงดูดใจแล้วก็เป็นเรื่องง่ายและน่าพึงพอใจค่ะส่วนพฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องยากถ้าเรามองไม่เห็นค่ะไม่น่าดึงดูดใจเป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่น่าพึงพอใจนะคะนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดค่ะไม่มีคำตอบที่ถาวรเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปอีกนะคะคุณสามารถหมุนวนสับเปลี่ยนกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง4ข้อนี้ค่ะจนกว่าคุณจะพบกับกระบวนการใหม่ๆทำให้มันชัดเจนทำให้น่าดึงดูดใจทำให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ทำให้น่าพึงพอใจครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะจงมองหาวิธีการที่จะทำให้ดีขึ้น 1% อยู่เสมอค่ะแล้วก็เคล็ดลับการสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้คงอยู่ตลอดไปก็คือการไม่หยุดพัฒนาค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้เพียงแค่คุณไม่หยุดทำค่ะ คุณจะสร้างธุรกิจที่ได้ผลอันน่าทึ่งก็เมื่อคุณไม่หยุดทำงานค่ะคุณมีรูปร่างที่สวยงามน่าทึ่งก็ถ้าคุณไม่หยุดเข้าคอร์สออกกำลังกายค่ะคุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อย่างน่าทึ่งถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ค่ะแล้วคุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้นะคะอย่างน่าทึ่งถ้าคุณไม่หยุดเก็บหอมรอมริบค่ะแล้วก็คุณจะสามารถสร้างมิตรภาพได้อย่างน่าทึ่งถ้าคุณไม่หยุดใส่ ใจห่วงใยคนอื่นค่ะ นิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่ใช่การเพิ่มนิสัยใหม่เข้าไปค่ะ แต่เป็นการเพิ่มพูนที่ส่งผลกระทบทวีคูณขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่คือพลังของการทำนิสัยเล็กๆค่ะ มาจากการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยที่ส่งผลลัพธ์อันน่าทึ่งค่ะนะคะ ก็อยากบอกว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราเดินต่อนะคะ ในเรื่องของนิสัยค่ะ โดยเฉพาะเป็นนิสัยเล็กๆค่ะ เพราะว่าชีวิตของเราดีได้กว่าที่เราเป็นค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอฝากนะ ATOMIC HABITS ให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเรื่องราวที่เรานำมาดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ